สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านสู่รายการ พระเครื่องพุทธศิลป์ล้ำค่ากับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน Knowledge is for sharing ชีชีชีเฟนชัง พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ
ครับในวันนี้เรามาพบกับพระเครื่อง ยอดนิยมอีกองค์หนึ่งนะครับ Phra Mahesuan สุดยอดพระเครื่องแห่งเมืองสุพรรณ ครับ Phra Mahesuan เป็นพระเครื่องที่ ได้รับความนิยมสูงนะครับ แล้วก็ มีราคาสูงด้วยนะครับ อยู่ในพระชุดเบญจภาคี ยอดขุนพลเนื้อชิน มีศิลปะแบบอู่ทอง พบที่กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดสุพรรณบุรี ลักษณะนะครับเป็นพระ ปางสะดุ้งมารหรือมารวิชัยนะครับ มีสองหน้า นะครับ ซึ่งแต่ละหน้า พระเศียรจะสวนกันนะครับ จึงเรียกว่า พระสวน Phra Mahesuan นะครับ เท่าที่พบ มีทั้งหมด5พิมพ์ คือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก พิมพ์สวนเดี่ยว พิมพ์สวนตรง Phra Mahesuan ที่พบส่วนใหญ่นะครับ เป็น เนื้อชินเงิน ส่วนที่เป็นเนื้อชินเขียว ก็มีนะครับ แต่เป็น จำนวนน้อยนะครับ เป็นพระที่ อยู่ในกลุ่มเดียวกับ พระผงสุพรรณนะครับ เพราะฉะนั้น ในด้านพุทธคุณแล้ว เหมือนพระผงสุพรรณทุกประการ นะครับ คือมีเมตตามหานิยม แคล้วคลาด มหาอุด คงกระพันชาตรีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องคงกระพันชาตรีเนี่ย ถือเป็นสุดยอดนะครับ นี่ก็คือ สุดยอดพระเครื่องแห่งเมืองสุพรรณนะครับ ครับลองชมด้านหน้า กับด้านหลังนะครับ ท่านจะสังเกตนะครับเป็น พระคนละพิมพ์กันนะครับอันนี้ พระเศียรของพระ จะสวนกันนะครับ ซึ่ง หากท่านได้ ชมนะครับทุกมุมมองนะครับก็จะ เห็นมิตินะครับ ในเรื่องของความคมชัดลึกของแม่พิมพ์ นะครับ แล้วก็ พระเศียรที่สวนกันนะครับก็ทำให้ พระเครื่องมีความแข็งแรงนะครับ ปกติ พระเครื่องเนื้อชินทั่วไปนะครับ หากเทบางมักจะมีปัญหา รอยแตกหักนะครับ หรือว่าลานที่คอนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อ พระเศียรพระนะครับ เทเป็นสองหน้าแล้วพระเศียรสวนกัน ก็จะช่วยให้ พระมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ข้อสังเกตอีกประการหนึ่งนะครับจะมี คราบกรุนะครับเกาะตามซอกลึก ต่างๆเนี่ยนะครับใน องค์พระนะครับ อยู่ทั่วไปเลยนะครับเกาะติดแน่นนะครับ ซึ่งก็ แสดงถึง ความเก่าได้อย่างชัดเจนนะครับ Phra Mahesuan องค์นี้เป็น Phra Mahesuan พิมพ์ใหญ่นะครับ ก็ถือเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ครับเดี๋ยวท่านลองชม นะครับจากคลิปวิดีโอนะครับเพื่อที่จะ ชมทุกมิติมุมมองนะครับ เชิญเลยครับ
ครับลองมาชมภาพรวมองค์พระกันนะครับ Phra Mahesuan นะครับเป็น พระที่มีสองหน้านะครับอันนี้เป็นหน้าแรกนะครับ แล้วก็ นี่นะครับเป็นหน้าที่สองนะครับ พระเศียรจะสวนกันนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ มีพุทธลักษณะ เป็นพระประทับนั่ง ปางมารวิชัยนะครับ อยู่บนฐานหนึ่งชั้นนะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อชินเงินนะครับ เดี๋ยวเราชมด้านข้างนะครับมิติองค์พระ นะครับด้านข้าง เป็นลักษณะ แม่พิมพ์แบบประกบนะครับ ด้านข้างจะไม่มี ความคมนะครับ ท่านจะสังเกตเห็นนะครับแม่พิมพ์ มีความงดงามคมชัดนะครับ เนี่ยนะครับ อีกด้านก็ เช่นกันนะครับ เห็นคราบกรุนะครับ เกาะกลุ่มอยู่ทั่วไป เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ ช่วง เจาะลึกเนื้อพระ พระเครื่องเนื้อชินเงินนะครับ ท่านจะสังเกตเห็น พิมพ์พระนะครับมีความงดงามคมชัดนะครับ เนื้อพระนะครับ จะคลุมด้วย คราบกรุนะครับ เห็น ทั่วไป เนื้อพระออกสีเทาดำนะครับ นี่นะครับ เห็นคราบกรุนะครับเกาะกลุ่มทั่วไป นะครับ ดูขอบข้างนะครับขอบข้าง เป็นแบบประกบนะครับหล่อแบบประกบ ไม่มีความคมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราชมอีกด้านหนึ่ง นะครับ นี่นะครับอีกด้านหนึ่ง ลักษณะเนื้อพระก็เช่นกันนะครับ นี่เป็นพระที่ พระเศียรสวนกันนะครับ เห็นคราบกรุเกาะกลุ่มอยู่ทั่วไป นะครับ ลักษณะเนื้อพระก็ เช่นเดียวกันนะครับ ออก เทาอมดำนะครับ นี่นะครับคราบกรุ ครับคราบกรุ จะเห็นอยู่ทั่วไปเลยนะครับ เกาะติดแน่นอยู่กับเนื้อพระ ลักษณะพระพักตร์นะครับ องค์นี้สึกนะครับ ไปนิดนึงก็จะเห็น เขาโครงอยู่นะครับ มีรูปร่างหน้าตานะครับ องค์พระแกะได้งดงาม นะครับ เส้นสายคมชัดนะครับ พระแต่ละด้านนะครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับให้ท่านได้ชม นี่อีกด้านหนึ่งนะครับ นะครับเข้าโครงที่หน้านะครับ เส้นสายคมชัด Phra Mahesuan นะครับก็เป็นพระเครื่องที่ ทรงคุณค่านะครับ อีกพิมพ์หนึ่งของไทย ในวันนี้นำมาให้ท่านได้ชมนะครับ เพื่อเป็น ข้อมูลประกอบการศึกษาสะสมนะครับ นี่นะครับ เป็นพระเครื่องที่ ทรงคุณค่านะครับ ที่มีพุทธคุณเลิศล้ำนะครับ ในเรื่องของ เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย มหาอุด นะครับ และที่เป็นสุดยอดก็คือคงกระพันชาตรี นะครับ ครับก็เป็นพระเครื่องที่ ทรงคุณค่าที่นำมาให้ท่านได้ชมนะครับ ครับลองมาชมภาพ
ครับ Phra Mahesuan นะครับเป็นพระเครื่องที่ทรงคุณค่านะครับ ในวันนี้ก็นำมาให้ท่านได้ชม เป็นการแบ่งปันความรู้นะครับ เป็นแนวทางในการศึกษา สะสมพระเครื่องพระบูชาไทย ถ้าถูกใจกันก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หรือกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดชม ในตอนต่อไป ครับท่านสามารถที่จะติดตามงานของผมได้นะครับ จากหนังสือ ที่เขียนขึ้นนะครับ ในรูปแบบของ e-book นะครับ หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่อง6มิติ ท่านได้พบพระ ทั้ง6มิตินะครับครบทุกมุมมองจากหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชรนะครับ สุดยอดพระเครื่องแห่งเมืองกำแพงเพชร นิตยสาร A Amulet online นิตยสารสื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ ของคนรักพระเครื่อง ครับหนังสืออมตะ พระยอดขุนพลนะครับพระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับ ผู้ที่ปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกายนะครับ หนังสือพระเครื่องกับนักบริหารนะครับ พระแต่ละปางแต่ละองค์ มี พุทธลักษณะ ที่ สื่อถึงการบริหารงานอย่างไรนะครับ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์นะครับสำหรับนักบริหาร นะครับ ติดตามได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือคู่มือคนทำได้นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ นะครับ หนังสือท่องไปกับมือถือนะครับเป็นหนังสือที่ เกิดขึ้นจากประสบการณ์นะครับตามช่วงเวลา นะครับ พบเจออะไรก็ นำมาเขียนให้นะครับเพื่อ ได้มีข้อคิดนะครับมุมมองต่างๆที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ติดตามได้จากหนังสือ ท่องไปกับมือถือนะครับ เล่มล่าสุดนะครับก็เป็นโควิด -19 Time นะครับหนังสือในยุค ปัจจุบันนะครับ Lockdown Stay at Home New Normal เป็นอย่างไรนะครับ ครับหนังสือที่กล่าวมาทั้งหมด วางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊กนะครับ ทั้งหมดนะครับเป็นเพียงบางส่วน นะครับท่านสามารถ ติดตามงานของผมได้นะครับ โดย search ชื่อ Worapas Boonmun นะครับ ก็จะ พบเจองานที่ได้ทำไว้นะครับ หนังสือนะครับวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ท่านสามารถซื้อ แล้วก็ดาวน์โหลดอ่านได้เลยนะครับ
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ